สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรผู้เลี้ยงวัวเลี้ยงควายแฟนคลับแฟนเพจบ้านสว่างวัวงามมื้อนี้บ้านสว่างวัวงามพาพี่พาน้องมาเลาะชมบรรยากาศการซื้อการขายงัวที่ตลาดนัดโคกระบือบ้านหนองแกตลาดชมภูบุตรจังหวัดร้อยเอ็ดพี่น้องมื้อนี้ก็ตรงกับเสาร์วันเสาร์ที่17สิงหาคม2567พี่น้อง มื้อนี้ฝนตกฟ้าฝนตกมากครับฝนพี่น้อง บรรยากาศการซื้อการขายลำบากพอสมควรนะพี่น้องเนาะทั้งในห้อยทั้งในห้างทั้งผู้ถ่ายทำลำบากเบิดแต่ว่าผู้ชมอยู่บ้านสำบายบ่เนาะพี่น้อง <laughs> อยู่ทางใดก็ทักทายกันมาแน่นะพี่น้องเนาะฝนตกบ่ทางบ้านพี่น้องฟ้าฝนเป็นจังไดมื้อนี้ทักทายกันมาเด้อพี่น้องเนาะคลิปแรกปล่อยไปแล้วคลิปที่2สิพาเบิ่งงัวบ้านๆงัวเลี้ยงเฮาบ้านพี่น้อง คลิปแรกมีแต่งัวงามนะพี่น้องแต่ว่าคลิป2เบิ่งงัว บ้านๆเฮาสายพัฒนาเพิ่นผ่านไปแต่ว่าก็มีทุกสายแหละพี่น้องเนาะทายทำเบิ่งทุกสายผู้ใดสนใจตัวใดก็โทรมาต่อรองกับนายฮ้อยเพิ่นได้เด้อพี่น้องบ้านสมหวังงัวงามเพียงเป็นสื่อกลางพาเลาะพาชมพาเบิ่งราคาสำรวจราคาให้เบิ่งซื่อๆก็โทรมาสอบถามโทรมาต่อรองกับนายฮ้อยเพิ่นได้เนาะพี่น้องเนาะ ประกันแนวใดก็สอบถามดีๆเด้อตกลงกันดีๆพี่น้องก่อนซื้อก่อนขายอย่าลืม ก่อนรับชมก็คือเก่าพี่น้องฝากให้กำลังใจบ้านสว่างงัวงามเฮาด้วยการกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำแน่เนาะพี่น้องเนาะ พาอย่างเพิ่นกำลังมาต่อรองพ่ออเนกพ่ออเนก รักภักดีฟาร์มพี่น้องพ่ออเนกงัวงาม รักภักดีฟาร์มเพิ่นได้งัวชุดมาพี่น้องหลายๆมีแต่แม่สาว บ่พอหมื่นก็มีหมื่นต้นๆก็มีพี่น้องนี่งัวเพิ่นเบิดเด้อพี่น้องผูกอยู่นี่มีงัวเพิ่นเบิดพี่น้องมีแต่แม่สาวรุ่นราวคราวเดียวกันราคาสูสีกันเพิ่นเปิดไว้เป็นชุดเป็นชุดเดี๋ยวผมสิถามเพิ่นเพราะว่ามีคนกำลังมาต่อรองเพิ่นอยู่เดี๋ยวให้เวลาเพิ่นจักหน่อยเนาะพี่น้องเปิดคลิปกับพ่ออเนกงัวงามพ่ออเนกรักภักดีฟาร์มพี่น้อง ฟาร์มเพิ่นมีแต่งัวงามแหละพี่น้องแต่ว่าเพิ่นเอามาขายนี่เป็นส่วนหนึ่งเป็นเพียงเพิ่น หามาฝากพี่ต้อนน้องซื่อๆเนาะพี่น้องเนาะพี่งัวเพิ่นเบิดเด้ชุดบางใหญ่มีแต่งัวเพิ่นพี่น้องเพิ่น ลายละเพิ่นขายเป็นลายละเป็นชุดละพี่น้องเนาะ
เว้าหลายเที่ยแล้ว
โอ้ มาหาซื้องัวไปเลี้ยงบ่ครับ <laughs> มาแต่ไสเนาะครับ
ไปเลี้ยงอยากได้ครับเพิ่งครับ เพิ่งไม่ห้อยผมให้
<laughs> มาแต่ไสนี่โอ้ในห้อย
บ้านพระเจ้าครับ
โอ
ในห้อย้ผมให้อยากได้งัวไปเลี้ยง
โอ้เอา โอ้จะได้งัวไปเลี้ยงจะได้ตัวใดล่ะลูกคือ
อยากได้นี่หมู่ถึกๆนี่ล่ะ
โอ้อยากได้ถึกๆโอ้เอาบักละ
ให้อยากได้งัว เอวเอาว่าเป็นของเล่น
โอ้
หญ้าก็บ่เกี่ยวซอย
อยู่ป.ใดล่ะลูก
ป.6 แล้วครับ
โอ้ป.6 แล้วอยู่ป.6 แล้วบักลาอยากได้ตัวใด
บักลาจังได๋เพิ่นได้เพิ่น
บ่พอหมื่นแน่ลูกนี่เพิ่นขายบ่พอหมื่น
เงินก็บ่มียังว่า
พ่ออเนกขายบ่พอหมื่นเพิ่นว่าเพิ่นเปิดเท่าใด
7,000
นั่นพี่น้อง บ่พอหมื่นเด้นี่พ่ออเนกเพิ่นขายพ่ออเนกรักภักดีฟาร์ม เอ้าเบิ่งใน
เบิ่ง
YouTube ช่องงัวงามแน่เด้อพี่น้อง
สีดำมากกว่านี่
บ้านสมหวังงัวงามเบิ่งให้แน่เด้อลูกเด้อเอ้าเปิดเบิ่งใน YouTube เด้อบักลา
แล้วเพิ่นเปิดมัน YouTube แล้วเพิ่นว่ามีตัวละ 2,000 3,000 เลยอยากได้
โอ้ ว่ามันของเล่นนี่
ว่ามันของเล่นเด็กน้อยให้อยากได้โอ้ย
เพราะอันนี้ใครเพิ่นเท่าไหร่ เนี่ยกำลังจะให้อยากได้อยู่นี่
เอา7,000ไปเนี่ยเอา
นั่นต่อพ่อใหญ่แม่บักหลาต่อพ่อใหญ่แล้วพ่อใหญ่เพิ่นใจดีดีพ่ออเนก
ที่ให้ว่าเงินหน่อยก็ให้เนี่ย
พ่ออเนกเพิ่นให้ดีดีเด้เนี่ยอ้าว
เบ้าเพราะเนี่ย
7,000มันก็ให้
7,000ก็ให้มันก็ได้งัวตัวหนึ่งบุลามันบ่
อยากได้ตัวใดลูก โอ้แต่ว่าตัวดำงามเด้นี่ตัวดำงามของเพิ่นเด้นี่ <laughs> ตัวดำเนาะ
งามงามงาม
เพิ่นนั่นเพิ่น้มามักเป็นสี
โอ โอ้อยากได้สีใด
โอ้ยสีมันก็บ่เป็นหยังดอกแม่
สีแดงบ่
สีแดง
โอ้เพิ่นอยากได้สีแดงตัวสีแดงนี่ก็ท่อกันบ่
สีแดงบ่ตัวสีแดง9,000ครับ
โอ้ตัว9,000ตัวนี้ 75
แอวให้เงินก็บ่มี
ครับผมนี่7,500 9,000หมูนี่ตัวละ10,500บ้านี่
9,000 โอ้ตัวละ 10,500 ชุดนี่ตัวละ 10,500 พี่น้อง
ท้ายมาท้ายครับท้ายหล่น 10,500
ตัวละ 10,500ใหญ่ขึ้นมาเท่าใดบาดนี้ นี่ของพ่อนี่เด้อพี่น้อง 15,000 12,000เบิด
ครับเนี่ย ครับผม
โอ้ไล่
2 3 4
4 5
ครับตัวนั้น10,000ครับ
โอ้ตัวนั้น10,000โอ้4ตัวนี่ 12,000 4 ตัวของพ่อนี่4 ตัว
ครับ12,000 4 ตัว ครับ
12,000 พี่น้อง1โครงสร้างดีบ่สู้ตัวเด้พี่น้องเพิ่งว่าโครงสร้างตัวละ
ครับผม
12,000เลยพี่น้องตัวนี้ของพ่อนี่ พ่อนี่รักภักดีฟาร์มเลยพี่น้องนี่ 12,000นี่พี่น้องตัวละ 12,000เด้อพี่น้องนี่ตัวละ 12,000เลือกเอาพี่น้องตัวนี้หมื่นซื่อๆนี่ตัวนี้หมื่นซื่อๆนี่ ตัวนี้หมื่นซื่อๆ 12,000กับพ่อเลี้ยงเพิ่นงามโครงสร้างดีพี่น้องตัวนั้น 10,500 เนาะ
ครับงามครับหัวหลุนหัวหลุนครับผม
ตัวนั้น 15,000 2 ตัว
ครับผมนั่นก็ 10,500ครับ
ตัวนี้95หรือเก่าซื่อๆ
ครับ 9,000ก็ขายได้
95 9,000ก็ขายได้แต่ว่าตัวนี้75 70เพิ่นก็ขายได้เพิ่นว่าพ่อนี่เพิ่นว่า อ่ะ ขออนุญาตเบอร์โทรพ่อนี่
086
086
8555
8555
328
328
ครับผมเรียกออกเมื่อวานนี่แหละครับ
พ่ออันนี้ โอ้เลขออกเมื่อวานนี่เนาะ
ครับผมจัง้ว่าหูจัก
โอ ย ถือกอยู่บ่ล่ะว่าถือซ้ำ
บ่ถือ
<laughs> หมานเพิ่นหมานเอามาหมานแล้วงัว
เลขที่ออกโทรศัพท์เจ้าเด้อกับว่า
<laughs> รักภักดีฟาร์ม
ครับผม
พ่ออเนกอ้าวขอบคุณหลายๆมันหมานครับผม
บายบายแล้วครับครับผม
นี่ตัวนี้70เพิ่นก็ขายเพิ่นว่าเนาะอ้าวย่างต่อเนาะพี่น้อง หอยลี่มาบ่เนาะมื้อนี้หอยลี่ อ่ะย่างมาทางพี่น้อง เห็นหอย ดาราแวบๆมึงหันเพิ่นไปใส่ละหอยดาราเพิ่นได้มาบ่เนาะ เพิ่นอยู่ทางนี้ตะเก่าพี่น้องโอ้งัวกัดก็มีพี่น้องแม่พันธุ์กัดไปใส่นอเจ้าของเพิ่นพี่น้อง อยากได้สุกสายอยู่แต่ว่าก็ในหอยเพิ่นบ่สะดวกปานใดเนาะพี่น้องเนาะ มีงัว สายหูมื้อนี้ แม่นี่โค้งจังน้อยพี่น้องแต่ว่าในหอยเพิ่นเข้าห่มเด้พี่น้องบ่สะดวกให้ข้อมูลปานใด ฝากคอมเมนต์ได้เด้อพี่น้องเสียงเป็นจังไดเพราะว่าระบบเสียงมื้อนี้บ่มั่นใจว่า สิดีบ่เพราะว่าอยากบังๆจักหน่อยพี่น้องอ่ะเดี๋ยวสิเปิด ระบบเสียงบ่ฮู้ชัดบ่เพราะว่ามันบังจักหน่อยพี่น้องต้องขอโทษขออภัยถ้าเสียงบ่ดีเด้อพี่น้องนะเพราะว่าฝนก็ตกแล้วพี่น้องเนาะนี่สายหูเพิ่นผูกไว้พี่น้อง บ่ฮู้เป็นของผู้ใดเพิ่นผูกไว้สายหูแม่โครงสร้างดีแม่เฒ่าล่ะพี่น้องสายเฒ่าแม่หูนี่สายหูเพิ่นเนาะแม่หูของผู้ใดฮึ เปิดเท่าไหร่ครับ 16,000แม่สายหูพี่น้องแม่สายหูโครงสร้างดี160ได้ความสูงเพิ่น 16,000พี่น้องสายหูเอาไปเป็นแม่คอกแม่ค่ายสายหูพี่น้องใส่ปอสายหูดังๆสายหูกำลังมาเด้พี่น้องมื้อนี้อ่ะ 16,000แม่พันธุ์ตัวนี้พี่น้อง ได้มาตัวเดียวบ่ครับ
แต่มาหลายตัวอยู่ครับก็เหลือตัวเดียวนี่ละ
โอเคขออนุญาตเบอร์โทร
ขอโทษ081
081
05
เท่าไหร่ก่อน
081 05
05
43
43
108
108ผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อรองผู้ใด 16,000 แม่พันธุ์สายหูพี่น้องอ่ะขอบคุณหลายๆครับผมมันมานะครับผม มาเบิ่งเขางัวงามพี่น้องบาดมาเบิ่งเขางัว อ่ะบ่ได้เปิดราคาแต่ว่าสิมาเบิ่งเขางัวซื่อๆพาพี่น้องมาเบิ่งเขางัว ปาดงัวเขาพี่น้องอ่ะ มาเบิ่งเขาพี่น้อง <laughs> พามาเบิ่งเขาซื่อๆเบิ่งพี่น้องเขางัวซาโลเล่ ปาดพี่น้อง อีหล่าหันมากันนะลูก สิพาพี่น้องมาเบิ่งเขางัวปาดเขางามพี่น้อง เขางามเขาสวยสีดีดีสีจริงเขางามงามพี่น้องเป็นสีออก เขาแก้วเขาเอิ้นเขาแก้วถ้าเป็นควายเนาะพี่น้องเขางามงามพี่น้อง แม่พันธุ์ซาโลเล่ตัวนี้คือสิให้ลูกมาหลายเลยพี่น้องเป็นแม่พันธุ์แต่ว่าเขางามขนาดเขายาวเขางามพี่น้อง ว่าแต่เห็น อุ้ยพุ่นน่ะพี่น้องเอาเบิ่งคักๆกันนะ อีหล่าหันหน้ามากันนะเบิ่งคักๆพี่น้องเพิ่นบ่หันหน้ามาปานใด เบิ่งเขางัวงามพี่น้องบื้ย เขางามพี่น้องป๊าดโธ่หันมาดิล่ะหันมาเบิ่งกันนะพูดน่ะหันมาแล้วพี่น้องป๊าด เบิ่งเขาพี่น้อง อุ้ยอะมาเบิ่งเขาบ่ฮู้ว่าของผู้ใดเพิ่นผูกไว้พี่น้อง ของผู้ใดบ่ล่ะ งัวเขาพี่น้องแม่ลูกกันบ่นี่บ่ลูกเพิ่นพี่น้องเพิ่นมานี่แม่ลูก สายซาโลเล่แต่ว่าเขางามพี่น้องของผู้ใดเนาะ อ่ะบ่ฮู้ว่าของผู้ใด
ลูกหนึงแล้วลูกสอง
แม่เล่นี่ของผู้ใดคือแม่เล่
แม่เล่หวังบ่มีเลยพอผมถาม
โอ้มักเขาเขางามจังว่าของผู้ใดบุนี่เขางามของพ่อนี่เปิดเท่าใด
ของพ่อผมเปิดได้18,500แม่นี่
18,500
แม่น
ป้าแม่บักใหญ่
4,500
นั่นบ่ป้าท้องแล้ว 14,500 บุ้ยราคางัวมื้อนี้พี่น้อง ราคางัวมือฝนตก <laughs> 14,500 งัวทองสูง150บวกเลยพี่น้องตัวนี้ปื๊ด
40กว่าแบบ45บวกว่า
เออเนาะ 14,500เป็นตาเอาไปเลี้ยงพี่น้องลูกแรกสาวๆอยู่พี่น้องงัวลูกแม่สาวท้องแรกเนาะสาวท้องแรก 14,500 อันนี้18
ท้องลบสองแล้ว
18สายพัฒนาพี่น้องอุ้ยเขาธรรมชาติเขาโหล่นธรรมชาติพี่น้องต้นโตดีท้ายสูงคือกันพี่น้องท้ายสูง โอ้
ขายความสวย
ขายความสวยเนาะเอาขออนุญาตเบอร์โทรครับผม
063
063
743
743
6826
6826 18ได้พี่น้องงัวสายพัฒนาเพิ่นแยกลูกมาเป็นตาใจลูกดีพี่น้องลูกสวยเนาะ หลังเอ็นจังหน่อยแต่ว่าลูกคือสิดีอยู่ ลูกสวยเนาะอันนั้น 14,500 บู๊ย
สองลูก
หัวตาได้สองลูกเท่านั้นพี่น้อง ยังสดๆเอ้าลูกสามในท้องอยู่โอ้พี่น้องท้องทั้งสองตัวราคาพอซื้อทั้งสองตัวอ้าวขอบคุณหลายๆมานครับผมผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อรองกับเพิ่นได้พี่น้อง อ้าว ได้ขายเนี่ยอยู่บ่ครับมื้อนี้
ได้ขายสามตัวแล้ว
โอ้อ้าวมันๆครับผมโอ้ยมาเบิ่งงัวงามเพิ่นพี่น้องเพิ่นผูกไว้ทางพี่บ่ฮู้เพิ่นสิสะดวกบ่ มื้อนี้ฝนตกดิพี่น้องยากๆจักหน่อยเนาะพี่น้องเนาะต้องขอโทษขออภัยอุ้ยงามพี่น้อง ต้นโตยืนจัดเลยพี่น้องงามคักแดงจึงคืงต้นโตดีดีแม่สาวงาม ของผู้ใดคือนี่ เปิดเท่าไหร่ครับ35เพิ่นเปิดไว้อุ้ยแต่งเขามาให้เรียบร้อยสีดีแข้งขาดีลูกพ่อใดลูกพ่อใดฮึ ลูกพ่อใด KF31 พี่น้องเบ้ยเบิ่งน้ำไตเบิ่งท้ายสูง145บวกดีเบิดทุกหม่องพี่น้องงามเบิดทุกหม่องปื้ย งัวงามพี่น้องเขาเอิ้นว่างัวงามพี่น้องว่าแต่8 เดือน18 เดือนอุ้ย18 เดือนพี่น้องปีเคิงพอดีเนาะ ปีเคิงพอดีเบิ่งหลังเพิ่นพี่น้องเบิ่งหลังเพิ่นเอามาขอเขาห่มน้ำเพิ่น <laughs> อุ้ยงามอีหลีของเพิ่นพี่น้อง อุ้ยงัวงามเพิ่นลูก KF31 ลูกพอดัง งามการยืนดีเหลี่ยมโตดีตะนอกดีพี่น้องตะนอกตั้งตรงขาหน้าเป๊ะเลยพี่น้องเบิ่งหน้าตาเพิ่นแต่งเขาให้เรียบร้อย ทบทวนราคากันนะ
35,000
35เด้อพี่น้องเด้อ35เพิ่นเปิดไว้งัวงามเพิ่นงัวสายพัฒนาเพิ่นต่อรองได้จักหน่อยเพิ่นว่าขออนุญาตเบอร์โทรครับผม
โอ้ยมันเดี๋ยวไป
<laughs> อ่ะเพิ่นกำลังหาเบอร์โทร35ให้เบิ่งอีกคักๆพี่น้องแข้งขาดีโลเล็บดีพี่น้อง เล็บดีดีพูดอ่ะ
ประกันตำหนิ
รับประกันตำหนิเบิดทุกอย่างลูกพ่อดังนี่บ่ต้องห่วงเพิ่นพี่น้องสีสันนี่บ่ต้องห่วงแดงจัดจ้าน สุดยอดหน้าตาสวยๆพี่น้องพูดอ่ะ งาม35เพิ่นเปิดไว้พี่น้อง เบอร์โทร
081
081
120
120
4770
4770พี่น้อง35เด้อพี่น้องผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อรองเพิ่นได้แม่บักใหญ่แม่สาวงามๆพี่น้องพูดอ่ะต้นโตดีคักพี่น้องลูก KF31 ลูกพ่อดัง อ่ะขอบคุณหลายๆครับผมมันๆ อ่ะย่างต่อพี่น้องเบิ่งบรรยากาศการซื้อการขาย มื้อฝนตก ฝนตกพี่น้อง <laughs> ฝนตกแห้งเลยพี่น้องบ่แม่นธรรมดาฝนตกแห้งอยู่ ห้อยดาราไปไสน้อมื้อนั้นเห็นเพิ่นห้อยดารา อ่ะแบบเอาย่างมาทางพี่ก็แล้วกันเนาะพี่น้องเนาะย่างลุย ลุยไปทางพี่ อ่ะพาลุย ทางนี้บ่เคยมาพี่น้องครับแต่ว่าก็ลุยมาเนาะพี่น้องเนาะ สายเท่านี่เพิ่นเปิดไว้เท่าใดเนาะสายเท่านี่พี่น้องเพิ่นเปิดไว้เท่าใดเนาะสายเท่านี่ แม่สาวเท่าเปิดเท่าใดครับนี่ เปิดเท่าใด
เปิด3,500ครับหมื่น
13,500แม่สาวสายเท่าพี่น้อง13,500ต้นโตดีแข้งขาดีน้ำไตดีสีเท่าพี่น้อง แม่พันธุ์สายเทา พี่น้อง13,500ที่เพิ่นเปิดไว้แม่สาวนี่พี่น้อง ผู้ใดสนใจสายเท่าเอาไปพัฒนาต่อ เลี่ยมโตเพิ่นดี ท้ายสูง130บวกพี่น้อง130บวก 13,500 เพิ่นเปิดไว้ เพิ่นมาจากไสพอ
มาจากเมืองสวง
เมืองสวงร้อยเอ็ดเฮาเนาะขออนุญาตเบอร์โทรครับผม
หัวคือจำบ่ได้
จำบ่ได้บ่บ่เป็นหยังครับผมบ่เป็นหยังเนาะ13,500เนาะ13,500ผู้ใดสนใจ ไปเมืองสวง <laughs> แม่สายเท่าเบิ่งราคาสำรวจราคาเอาก็ได้พี่น้องบ่เป็นหยังงัวประมาณนี้ 13,000 เพิ่นเปิดไว้เนาะขอบคุณหลายๆหมานครับผม
ครับผม
ได้ขายแน่บ่หรือเอามาตัวเดียว
ได้ขายตัวหนึ่ง
โอ้ได้ขายตัวหนึ่งแล้วเนาะ
ครับผม
ฝนตกเนาะลำบากจักน้อยเอา ย่างต่อพี่น้องเบิ่งบรรยากาศการซื้อการขายไปนำมาเบิ่งทางพี่น้องเนาะ อุ้ยงัวพอพันธุ์ตัวนั้นไปสอบถามเบิ่งนะพอพันธุ์ตลอดบอกง่ายพี่น้อง ย่างมาโซนทางพี่น้องเบิ่งมาเบิ่งงัวงามเพิ่น อุ้ยพอพันธุ์พี่น้องงัวงามเพิ่นพี่น้องตัวนี้ อนาคตพ่อพันธุ์งามงามพี่น้อง ขออนุญาตครับ มาเบิ่งอนาคตพ่อพันธุ์สายใดฮึลูกพ่อใด
ไป VL โลโจ
VL โลโจพี่น้องอุ้ย
เมื่อเลือดลอยได้ครับตัวนี้
<laughs> เนาะอุ้ยพี่น้อง
เมื่อเลือดลอยมีเบอร์มีกาทั้ง
เลือดลอย มีเกิดเบอร์มีกามีเอกสารครบเรียบร้อยงัวเลือดลอยสายพันธุ์ VL โลโจพูดนะพี่น้องมีเบอร์มีแบรนด์ อุ้ย มีแบรนด์พร้อมเบอร์ตัวที่3มันเพิ่นพี่น้องอุ้ยงัวเลือดลอยพ่อพันธุ์เลือดลอยพี่น้อง เบิ่งตนโตแข้งขาเพิ่น เลือดลอยตะนอกเพิ่นพี่น้องสุดยอดเลยรอครับ เบิ่งหน้าตาตนโตพี่น้อง อุ้ยเอาไปเป็นพ่อคอกพ่อขายพ่อพันธุ์ พ่อผสมได้เลยพี่น้องเพราะว่างัวเลือดลอยเพิ่นพี่น้องนี่มีแบรนด์มีแบรนด์พร้อม งัวเลือดลอยพี่น้องน้ำไตดีแข้งขาดี เครื่องดีปลายดำไข่ดำ อู้พี่น้องเลือดลอยเบื้องหน้าตาตนโต ท้ายสูงอยู่ประมาณ150พี่น้องท้ายสูงประมาณ150อ่ะ อุ้ยพอพันพี่น้องรอคัก รอ สายดัง VL โลโจอีละขอไปในเด้อพี่น้องเอาขอไปแน่ขอไปแน่เปิดเท่าไหร่ครับบาทนี้
เปิด50,000ครับ
50,000อุ้ยในราคางัวเลือดลอยเด้พี่น้อง50,000เพิ่นเปิดไว้เอาไปเป็นพอขอกพอขายพอพันพอคุ้มฝูง พอพันได้ตลอดเลยพี่น้องเพราะงัวเพิ่นเลือดลอยพี่น้อง ฮู้ฮู้เชื่องเชื่องเนาะ บักผู้น้อยเท่าไหร่บาทนี้
ผู้น้อย10,000
11,000พี่น้องบักผู้น้อยตัวนี้ 11,000 สายขุนพี่น้องเอาไปขุนต่อยอดได้เลย 11,000 อ่ะขออนุญาตเบอร์โทรครับผม
098
098
289
289
8311
8311พี่น้องผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อรองกับเพิ่นได้เพิ่นมาจากไสครับ
มาจากสุวรรณภูมิ
สุวรรณภูมิร้อยเอ็ดเฮาพี่น้องเอาขอบคุณหลายๆครับผม ย่างต่อมาทางพี่น้อง มาเบิ่งงัวใหญ่งัวงามเพิ่นป้าดมาเบิ่งเขางัวพิเศษ เขาเอิ้นเขาอหย่างน้อบานพี่น้องเขาพิเศษ เพิ่นสิสะดวกบ่น้อให้ข้อมูลบ่น้อพี่น้องเบ้ยมาเบิ่งเขางัวเขาพิเศษ ขออนุญาตครับผม เขาพิเศษนั่นเบิ่งเขาเพิ่นพี่น้องเขาขึ้นเขาลง เย้ยฟ้าท้าดินเพิ่นว่าถ้าควายนี่เย้ยฟ้าท้าดิน <laughs> งามอ่ะเพิ่นกำลังต่อรองกันอยู่พี่น้องนี่แม่หนึ่งของเพิ่นแม่ลูกงามงามพี่น้อง อุ้ยแม่ลูกนี่งามคักสายเท่าแล้วลูกแดงแล้วพี่น้องแม่บักใหญ่ลูกก็ใหญ่พี่น้องเพิ่นกำลังฟังราคากันอยู่ ถ้าเพิ่นจักหน้อยเนาะพี่น้องเนาะอยากได้ฮู้ราคางัวตัวนี้พี่น้อง พุ่นน่ะงัวใหญ่พี่น้องตัวนี้เปิดเท่าใดเนาะพุ่นน่ะใหญ่พี่ตัวนี้แม่ลูกพี่น้อง แม่ลูกบักใหญ่พี่น้องงามงาม แม่นี่เพิ่นเปิดเท่าใดครับนี่ เปิดเท่าใด
34,000ครับ
54,000พี่น้องแม่ลูกกันบ่ตัวนี้ โอ้บ่ นึกว่าแม่ลูกกันแม่เท่าเท่าไหร่
แม่นี่35,000ครับ
35แม่นั่นแหละครับ
ขายแล้วครับเนี่ย
ขายไปเท่าไหร่
ขายไป18,000
โอ้18,000พี่น้องอันนี้35แม่บักใหญ่พี่น้องแม่บักใหญ่ 35พูดอ่ะพี่น้อง
ที่ปัญหาไปจะที่ไหม มองไหน
<laughs> เพิ่นกำลังต่อรองเพิ่นกำลังต่อรอง แม่สาวนั่นแม่นอยู่บ่ ว่าแม่นเนาะมันมาแต่ใส่แม่สาว45,000เพิ่นเปิดไว้แม่บักใหญ่พี่น้องอันนี้35เพิ่นเปิดไว้อ่ะขออนุญาตเบอร์โทรสะดวกบ่เนาะครับผม สะดวกบ่เบอร์โทรขออนุญาต
080
080
002
002
3358
เท่าไหร่ก่อน
3358
3358พี่น้องผู้ใดสนใจโทรมาต่อรองสายพัฒนาสายขุนได้ไปว่าตัวนี้สายพัฒนาไปแม่คอกแม่ค่ายแม่พันธุ์ก็ได้45เพิ่นเปิดไว้เอาขอบคุณหลายๆหมานครับผม อย่างต่อพี่น้องมาเบิ่งทางพี่ แม่ลูกบ่ครับนี่
บ่ครับ
แม่แยกลูกมา
แม่แยก
เปิดเท่าไหร่ครับแม่นี่
เปิด16
เปิด16 16,000พี่น้อง เพิ่นหัวตาแยกว่านมยังอันนั้นอยู่เนาะเพิ่นหัวตาแยกลูก
ผมก็แยก
โอ้เพิ่งแยกลูกมาเหลือแม่อยู่16เพิ่นขายลูกไปแล้วพี่น้องเพิ่นเหลือแม่อยู่16มวยแม่บักใหญ่เด้มันแม่ธรรมดาเด้แม่ใหญ่ๆพี่น้องไปต่อเอาไปเป็นแม่คอกแม่ขายแม่พันธุ์ก็ได้พี่น้องเอาไปขุนต่อสายพัฒนาก็ได้ อ่ะเพิ่นมาจากไสครับ
จาก ธวัชบุรี
ทวัดบุรีใกล้ๆนี่เนาะอ่ะ
แม่น
ขออนุญาตเบอร์โทรครับผม
0908
0908
455
455
038
038พี่น้องผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อรองเพิ่นได้เอาขอบคุณหลายๆหมานครับผม สองแม่สาวหน่อย <laughs> สองแม่สาวหน่อยมาขออนุญาตเพิ่น ขออนุญาตครับผมสองแม่สาวเนาะได้มาเนาะรายละจังไหนครับ
ได้ละ13
รายละ 13,000 พี่น้องต้นโตดีน้ำไตดีแข้งขาดีแม่สาวหน่อยรายละ13เพิ่นเปิดไว้ เพิ่นมาจาก
สามารถ
อาจสามารถร้อยเอ็ดเฮาพี่น้องอู้ยแม่นี่ดีเด้ต้นโตดีดี ต้นโตดีน้ำไตดีเนื้อหนังดีพี่น้องหนาหนาหนังหนารายละ13 2ตัวนั้นแม่นึงพี่น้องแม่นั่นเนี่ยขาดน้ำเลี้ยงนิดนึงแต่ว่าแม่นี่ดีแล้วเพิ่นว่าเพิ่นเปิดไว้ท่อกันรายละ13เพิ่นมาจากอาจสามารถขออนุญาตเบอร์โทรครับผม
099
099 464
164
164
3955
3955พี่น้องผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อรองกับผู้ใดไล่ละ13ได้2แม่สาวหน่อย มันถือฝนโอ้แต่ว่าแม่นี่งามเนาะแม่นี่งามพี่น้องนะสวยดียาวดีต้นโตดีน้ำไตก็ดี13เพิ่นเปิดไว้โทรมาต่อรองกับเพิ่นได้ตามเบอร์โทรเพิ่นฝากไว้พี่น้องขอบคุณหลายๆหมานครับผม มื้อนี้เสียงอาจจะบ่ชัดเด้อพี่น้องฝนตก ระบบเสียงผู้ใดอยู่ทางใดก็ทักทายมาแหน่เด้อพี่น้องคอมเมนต์กันมาแหน่ระบบเสียงผมเป็นห่วงแต่ระบบเสียงพี่น้องเพราะฝนมันตกเนาะพี่น้องเนาะ อาจจะขัดข้องอาจจะบ่ชัดเจนปานใด มาเบิ่งพ่อพันธุ์สายเทาตัวนึงงามงามพี่น้องอุ้ยงัวใหญ่งัวงาม อุ้ยพี่น้องงามครับเพิ่นเอาไปแล้ว <laughs> มันใหญ่มันยาวมันงามพี่น้องพูดล่ะต้นโตดีครับ โอ้เพิ่นดึงไว้บ่อยู่ <laughs> ป๊าดพี่น้องพ่อพันธุ์สายเทา สายเทาเปิดเท่าไหร่ครับตัวนี้ เปิด 35,500พ่อพันธุ์บักใหญ่พี่น้อง อุ้ยพี่น้องต้นโตเอาไปเป็นพ่อคอกพ่อค่ายพ่อคุ้มฝูงสบายเลยเทาโบดเต็มพิกัดเนาะ3 ปีกว่าแล้วพี่น้อง เอาไปเป็นพ่อคุ้มฝูงก็ได้พี่น้อง 35,000 กับ 500เพิ่นเปิดไว้ ต่อรองได้ อุ้ยพี่น้องงัวใหญ่สายเนื้อสุดยอดเลยพี่น้องพูดอะเอาไปพัฒนาต่อก็ได้เอาไปเป็นสายเนื้อก็ยังได้พี่น้อง 3,000 33,000 กับ 500เอาขออนุญาตเบอร์โทรครับผม 061 339 5738บ่5737พี่น้องผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อรองเพิ่นได้พี่น้องตูบักใหญ่นี่พี่น้อง 35,500เพิ่นเปิดไว้ 35,000 กับ 500เพิ่นเปิดไว้โตบักใหญ่พี่น้องขอบคุณหลายๆหมานครับผม ย่างยากพี่น้องมื้อนี้ย่างยากหัวย่างยาก <laughs> ไปยากฝนมันตกพี่น้องเนาะ เห็นสายหูตัวหนึ่งอยู่ทางพุ่นตัวบักใหญ่พี่น้องสิย่างไปทางสายหูพี่น้อง <laughs> อีหลาย่านบ่ลูกขออนุญาตเด้อ ได้มาจักตัวครับผมมื้อนี้ ใส่ก่อนนี่บ่น้อยๆนี่เปิดเท่าไหร่ครับตัวนี้ 11,500 แม่สาวหน่อยพี่น้อง แม่สาวหน่อยสายพัฒนาสายบ้านๆเฮาแข้งขาดีๆงัวแนวนี้แข็งแรงเพิ่นเอิ้นเบิ่งแข้งขา อ่ะ 11,000 กับ 500เพิ่นเปิดไว้เพิ่นมาจากไส
มาจากจตุ
จตุเนาะจตุรพัฒน์พิมานเฮาร้อยเอ็ดเฮาขออนุญาตเบอร์โทรครับผม
ฮะ
ขออนุญาตเบอร์โทร
087
087
204
204
6963
6963พี่น้อง 11,500ได้เพิ่นเปิดไว้พี่น้องแม่สาวหน่อยตัวนี้ไปตาเอาไปเลี้ยงพี่น้องเอาขอบคุณหลายๆหมานครับผม งัวไปแต่งามพี่น้องมีแต่งามงัวพี่น้องเพิ่นไปทาง มีแต่ตัวงามตัวนี้จักบาทเนาะนี่เนาะเพิ่นเปิดไว้จักบาทเนาะสายเปิดไว้จักบาทครับซาโลเล่
ตัวละ5,000พุ่นละ 15,000
15,000พี่น้องสายซาโลเล่แม่สาวเนาะ แม่สาวสายซาโลเล่โอ้โตงามดิพี่น้องต้นโตดีดีแม่สาวยาวอาลาดสายเนื้อสายขุนสายซาโลเล่พี่น้อง15,000เพิ่นเปิดไว้ได้มาตัวเดียวป่ะครับ ตัวเดียวเนาะอ่ะ15,000เลยพี่น้องตัวนี้ ขออนุญาตเบอร์โทรครับผม
087
087
867
867
5161
5161พี่น้องสายโซโลเล่15เพิ่นเปิดไว้ผู้ใดสนใจเอาไปเป็นแม่คอกแม่ค่ายแม่พันธุ์สายโซโลเล่ได้เลยเป็นตางามเป็นตาเลี้ยงได้อ่ะขอบคุณหลายๆมันครับผม
ไปบ่ได้
<laughs> ผู้ใดสนใจตัวใดโคมใดก็โทรมาต่อรองกับนายฮ้อยเพิ่นได้เด้อพี่น้องบ้านสว่างงัวงามเป็นเพียงสื่อกลางทายทำให้พ่อพี่น้องได้รับชมกัน อ่ะงัวตัวงามเพิ่นผูกไว้พี่น้องแม่สาวน้อยงาม อ่ะมาเบิ่งสายหูทางพี่น้องนี่สายหู เพิ่นผูกไว้แล้วบ่ฮู้ว่าของผู้ใดพี่น้องเนาะทางพี่อ่ะ ก็เดินทางมาถึงตรงนี้แล้วมันฝนตกเนาะพี่น้องบ่สะดวกปานใดก็ต้องขอโทษพ่อแม่พี่น้องระบบเสียงอาจจะบ่ดีปานใดก็ต้องขอโทษขออภัยไว้นะที่นี่เนาะพี่น้องเนาะก็ขอฝากพี่ฝากน้องซอยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามบ้านสว่างงัวงามเฮาในพี่น้องเนาะคลิปนี้คงเสียไว้แค่นี้ก่อนขอให้พ่อพี่น้องเกษตรกรผู้เลี้ยงวัวเลี้ยงควายแฟนคลับแฟนเพจบ้านสว่างงัวงามจงมีแต่ความสุขความเจริญห่างไกลจากโรคภัยไข้เจ็บต่างๆพี่น้องร่ำรวยด้วยเบิดหนี้เบิดสินกันสวัสดีครับ